ในคัพเปอร์เขาใช่ไหมเย้ก็บอกคือ
ใช่ไหม ถูกป่ะ ใช่เหรอ ใช่ป่ะ เล่นได้นี่แบบเก่งเลย เก่งเลยลูกถ้าเล่นได้ ไป เอาเลย เฮ้ยเล่นได้สิ อ่ะแถวแรกก่อนทีไปทีละแถว one by one one by one
ตอนแรกเราเคยทำแบบนี้เราเคยเราไม่ทำแบบนี้
ได้ Whatsoever ใช่เหรอลูก ใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่
มันลงมาสองโน้ตอะลูก อืม
No no หนูดูสิว่ามันอยู่ตรงไหน
ใจเย็นๆน้องพี เดี๋ยวก็ทำได้ลูก
ดู
ลูกฉัน
ลองดูโน้ตอย่าเดาลูกหนูต้องดูด้วยตัวเอง
เล่นกับกล่องลัง
คิดว่ามันเป็นอันนี้
เดี๋ยวเราจะทิ้งกล่องเนาะใช่ไหม
หนูต้องนับดู
หรือป้าจะเอาไปใส่ของที่บ้านป่ะ
หนูต้องดูว่ามันอยู่ตรงต้นไหนครับ
เอาไปเลย
มี
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกสาวฉันมันจะต้องหกล้มเพราะอีกกล่องนี้แน่นอน
โดมิเลเหรอใช่เหรอ
ไม่
รู้เมื่อกี้หนูก็ดีดไปแล้วว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยหนูดีดได้อ่ะ
I know now.
ภาษา ภาษาเหมือนเล่นซิมซิตี้ เอ้าโอ้ไม่เข้าค่ะ อะไรนะครับ
อยากกินเปรี้ยวๆแต่ว่ามีไม่อยากจะกินเยอะแค่หนึ่งก็พอแล้ว
เปรี้ยวๆหนึ่งอัน
ใช่
อ่ะแล้วหนูไปคาดตรงเอวทำไม <laughs> มันเป็นที่คาดผมลูก เดี๋ยวมันมา มานี่ แล้วเปรี้ยวๆเอาจากไหน
ไม่ชอบ
ไหน มีเปรี้ยวๆหรอ นี่ลูกฉันรู้ที่เก็บเปรี้ยวๆหรอ ไหนมามีดู โอ้ยล้มล้ม
เอากล่อง
อืม
วิธีกินแค่อันเดียวพอลูก
อ่ะ มาแกะ
ลูกสาวเธอหัวเราะได้ไง
เออพูดภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องถือไม่ต้องถือเอาไป
box เขาบอก box box ก็คือกล่องนะ เก่งแล้วล่ะ
เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น no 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 อ๋อมันหล่นลงไป ระวังลื่นนะคะ
Finger exercise. Oh, this is too easy and you know already.
เด็กๆเรียนเปียโนกี่วันต่อสัปดาห์คะมามี อ่าวันเดียวค่ะ แต่ว่าพยายามจะให้ซ้อมทุกวัน เดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวหกล้มลูก
ไหนลองเล่นเร็วๆสิ no no ทีละทีละโน้ตทีละโดเรมีฟาฟามี no no ค่อยๆเล่นไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ no อ่ะทีนี้มาซ้อมตามที่พ่อบอกให้ซ้อม หนูต้องหัดแรงนิ้วตัวเอง อ่ะ ทำมือค่อม เนี่ยทำแค่นี้ โอเคกลับไปกลับมา
เอ้ยเอ้ยไม่โยนค่ะ
หนึ่งอ่ะเล่นพร้อมพ่อหนึ่งสองสาม
ไล่โน้ตไล่โน้ต
ถูกไหม หนึ่งสองสาม อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม โอเค ถูก ทีนี้พอหนูกดกดนิ้วหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆฟังพ่อ พอหนูกดลงไปนิ้วหนึ่งแล้วยกนิ้วขึ้นเลย เราไม่ทิ้งเราไม่ทิ้งน้ำหนักไว้ อย่างนี้ ยกนิ้วโป้งขึ้นสิลูกแล้วค่อยกดคีย์ต่อไป แต่ว่าทุกนิ้วต้องอยู่บนคีย์ห้ามปล่อยคีย์ ห้ามปล่อยคีย์ no no เราไม่กดนิ้วเดียวอย่างนั้น no เราไม่กดพร้อมกันไล่นิ้วทีละนิ้ว no ไว้อย่างนี้นะ no โอเคปล่อยนิ้วขึ้น
มันเข้าใจกันได้ยังไงเนี่ย
โอ้
ภาษาอังกฤษอะไรมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะทุกคนมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ รู้กันสองคน
โอเค
จะไปเถอะเยอะไหม
ทีนี้ใช้ปลายนิ้วนะใช้ปลายนิ้วเป็นตัวกดนะลูก ดู ดู
การเป็นเพลงเหรอ
ได้
เอา
ดู อ่ะเอ๊ะ ทำได้ไหม ฟามีเรโด ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องกดซ้อนอีกทีสิโดเรมีฟาซอฟามีเรโดทำนี้ได้ไหม ฟา ไม่ต้องกดซ้อนโดเรมีฟาซอฟามีเรโดยากใช่ไหมแต่เดี๋ยวหนูก็ทำได้ ถ้าหนูกดไปเรื่อยๆนิ้วหนูก็จะมีแรง
พี่ธีปลีกวิเวกไหมคะเมื่อกี้พี่ธีซ้อมเปียโนเสร็จแล้ว
อ่ะโดเร อีกทีเดียวเอาไปได้แล้ว กดให้พ่อดูอีกที มีฟาซอฟามี โด
จ๋า
เย้
แม้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ไม่ปล่อยโอกาสใช่ไหมน้องพี น้องพีรักษาโอกาสตัวเองไว้ใช่ไหมลูก อย่าดูนะท่านั่ง <laughs> เปียโนแบบบ้านๆ
นั่งดีๆสิลูก
เย่ไปกันไปกินไอติม
เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาหัดมือซ้ายด้วยนะโอเค
ทำอะไร
อ่ะนะเริ่มต้นทีละนิด แค่นี้ก็เก่งแล้ว <laughs> มันนั่งอยู่ได้สักห้านาทีนะก็โอเคนะ เมื่อวานให้ครูมาลองสอนที่บ้าน ครูถึงขั้นงงไปนิดนึง อาจจะแบบเครียดอยู่ว่าต้องมาสอนนางจริงจัง <laughs> มีเลขไหมเด็กๆ ไม่เป็นไรมันเบี้ยวแล้วมันอร่อยเหมือนเดิมไหมลูกเออ อ่ะแล้วพี่ธียังไม่กินเหรอครับ อ้าวเหรอมากินสิลูก
ก็เลยบอกว่า มันได้ไปเป็นเพื่อนแต่ว่าเราออกพวกโปรออกเองก็โอเค
มันมีแกะไม่ถนัดนะมันมีถือกล้องอยู่อะลูก
พี่ธีทำเป็นครับพี่ธีทำให้ลูกหน่อย นี่
ต้องฉีกมาให้เยอะๆลูกเมื่อวานน้องพีดึงมาแล้วออกมาแต่ไม้ อ่ะเสร็จแล้วเอาไปทิ้งเอาเอาดึงดึงไอติมออกมาก่อนจับไม้ก่อนจับไม้ออกมาก่อนลูก อืม
อะไร ไม่รู้ พี่สาวพี่สาวไปก็พี
ทำไม น้องพี เล่นกับน้อง เดี๋ยวมีต้องขึ้นไปเตรียมน้ำให้เด็กๆอาบละเตรียม
เข้าไปได้ระวังยังเข้าไปได้ เข้าไปได้
เตรียมเสื้อ
เข้าไปได้เข้าไปได้
เสื้อผ้าสำหรับพรุ่งนี้
เข้าไปได้เดี๋ยวดูพี่
โอ้ใครเนี่ยคุณพาลิชามน
มันมีคนเราเข้าไปในกล่องมันมี
ส่งมาสองพันห้าร้อยดวง
มันมีเราเข้าไปในกล่องเดี๋ยวบอก
ครับ กล่องมันไม่ค่อยสะอาดนะลูกมันมีแต่ขี้ฝุ่นนะครับ น้องพีเข้าไปน้องพีอาจจะเป็นผื่นได้นะลูกคันๆน่ะ
เอามันไม่เจอเราที่เพิ่งเข้าไปทีนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาบน้ำเนาะ
ก็เลยเข้าไปก่อนเร็วๆ
ใช่
เข้าไปเร็วๆมันอาจจะมีขี้ฝุ่นแต่เราตามมาแล้วเร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปไม่ได้ น้องพีมีเลขให้พี่ๆไหม มีไหมครับ เลขอะไร
สองกับอันนั้นก็สอง
สองสองเหรอ
สองแล้วก็สอง
อ๋ออ่ะพี่ธีมีเลขไหมลูก มีเลขไหม
แต่แต่ number หรอ
ไม่ใช่ ไอ ดี number ลูกโอ๊ยไม่เอาเข้าปากไม่ได้ น้องพี่มันลื่นนะลูก
ได้ได้ไม่ใช่เดอะบ็อก
ไม่รู้ น้องพีไอติมหนูเดี๋ยวมันเลอะขี้ฝุ่นข้างในแล้วหนูกินเข้าไปนะพอดีในเชื้อโรคเข้าไปในท้องออกมา เอามามีว่าเอาไปเก็บเลยเดี๋ยวตอนนี้เลยดีกว่าไปอัญญาลุกลูกพอละ
เอาไว้ทำอะไร
เขาใส่ของมา พอแล้วไม่เล่นละ
ใส่ของอะไร
อัญญาเดี๋ยวนะ น้องพีเก็บกระดาษมาทิ้งสิ เอามาทิ้งให้หมดเลยพอละ โอเคพอไม่ให้เล่นแล้วลูกสกปรก มา ไม่ต้องช่วย มันมาดันก้นฉันอีก ไปน้องพีไม่ต้องจับแล้วไปล้างมือเลย ไม่ต้องจับแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้นอนในกล่องเลยนะคืนนี้ ออกมา น้องพีมือเลอะไปป้ายพ่อเหรอ
แล้วไปล้างแล้ว
ล้างอะไรเมื่อกี้หนูไปจับไอติมพิธีใช่ไหม พี่วาค่ะไม่ใช่ค่ะออกค่ะตรงนี้ขับไม่ได้ค่ะลูก ทางมันไม่มีให้ขับแล้วลูกออกมา ไม่ใช่ทางขับรถค่ะลูกออกไป <laughs> เอา เป็นไร อ๋อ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  อ้าวโดนละม่อม
เนี่ยถ้าขาขาเก้าอี้เนี่ยเป็นรอยแล้ว
จริงเหรอ
ก็จะเป็นแบบนิดๆหน่อย
ไม่มีเขายังไม่ได้ชน เอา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  ลูกฉันวิ่งถือดาบเป็นบางระจันนะ อยากเมื่อวานเห็นตอนแกรมคอนแกรมมี่พี่มอสทาทาเต้นกับลูกบนเวทีอยากเห็นพ่อๆกับลูกทั้งสี่บ้างหวังว่าจะเป็นการแบบเล่นเปียโน ด้วยกันบนเวที
อย่าไปถ่ายตอนเราหักสิ ไปถ่ายกันเอง
แล้วให้เราถ่ายอะไรอ่ะลูกเขาวิ่งไปวิ่งมา เอออู้พี่ธีเก่งมากเลยลูก พี่ธีเอาไปเก็บ อ่าน้องเกาหัวเลย หนูทำอะไรคะ เรนโบว์อะไรเรนโบว์ลูกอ๋อ อ๋อเรนโบว์ อ๋อเขาคุยกันรู้เรื่อง อ๋อมีบึ้นๆอีกคันหนึ่งเนาะ เอามาขับด้วยกันเนาะ อีรถนี้มันดีมากนะทุกคนกี่ทีก็ต้องพูดอย่างนี้
รถของน้องพีนะ
ใช่ไม่เป็นไรลูกแบ่งกันเล่นได้เล่นได้พี่วาเล่นได้ลูก เล่นได้แบ่งกันเรามีสี่คันลูก
บีบีเดี๋ยวหก
เหมือนบ้านใหญ่นะมีรถสี่คัน
เจ๊ชีวิตชีวิตชีวิตคอยอยู่กับไอ้
โอ้โห ห้องนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ครับพี่ธีใครรื้อครับ
ไม่รู้
เราจะเก็บไหม หรือว่าจะให้ป้านุชทิ้งดี
อันนี้เสร็จก็มาทิ้งต่อ
โอเค หนูไอตัวแสบ เอา อัญญาลินห้ามแซงสิลูก โอเคเจ็บตรงไหนคะ ไม่มาพี่ว่าหลบหลบกันพี่ว่าเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนบอกมามีสิ
นี่ไง
อ๋อเหยียบเท้าเหรอคะลูก
ไปอยู่บ้านเชิงเลย
โอเค เราไม่แซงกันติอัญญา
มาแม่
ฮะ ไปพิธีไปเก็บ
ตอนตอนไม่ได้ขับรถมา แล้วก็ขับมาชนข้างหลัง
โอเคพิธีตกใจไหมครับ
ตกใจมากเลย
โอเค พิธีไปเก็บของเล่นไปลูกป่ะ แต่พี่ชายเก่งมากลูก
ค่ะ
อุ้ย อ้วนเสียหลัก ไม่แซงนะคะไม่แซงนะคะ ไม่เอาห้ามแซง โอ้ยชนเก้าอี้คุณย่าอ้าวชนเก้าอี้คุณย่าเดี๋ยวคุณย่ายึดก็เดี๋ยวยึดรถเลยนะ เก้าอี้หักอีกแล้วนะ แล้วเธอเห็นไหมเนี่ย ซ่อมไปไม่รู้กี่ทีแล้วเนี่ยดู หักอีกแล้วเป็นรูอีกแล้ว อือหือ สงสัยมันมีต้องเอาอะไรมาบุตรงนี้แล้วมั้ง สั่งทำพวกแบบเบาะอะไรมาหุ้มดีกว่า แล้วมันคุยกันอะไรเนี่ย อ่ะขอนั่งมุมเดียวแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวคนดูก็จะเวียนหัวฉันก็จะเวียนหัวด้วย รถเกือบคว่ำ พี่ชายน่าจะเล่นต่อเออออยก็ว่ากันนะป้าหน่อย อย่าชน เออได้ไปเติมไป ตรงเติมได้ค่ะ เติมตรงไหนตรงไหนตรงไหนปั๊มน้ำมันคะ ตรงนี้เหรอคะไหนถังน้ำมันอยู่ไหนคะ อ้าวแล้วจะเติมไง แล้ว
ที่เจอยังไงคะที่เจอยังไง
ไอวาเดี๋ยวมันหล่นลงมาใส่ลูก
ไอ้ขาหนี
เอาอะไร
ไอ้ขา
อันนี้เหรอ
เฮ้
เอาไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ใจสาว เอาใจสาวดีที่ไม่ใช่เอาเอาใจสาว
เอาไดโนเสาร์ไงเอาไปสิ
เอาใจสาวดี ใครเขาได้ อีกก็ไอ้ดี
นี่พี่วาเขาชอบอ่านหนังสือ อ๋อพี่วาชอบอ่านหนังสือ
อยากเล่นด้วยไหม อยากเล่นด้วยไหม
อ่ะมันนี่เอามาให้มามี
อยากเล่นด้วยไหม อยากเล่นด้วยไหมใช่ค่ะ เอาเข้ามามีเพลง เขามามีเขามามีเพลง เขามามีเพลง เขามามีเพลง ใช่มือไหม ใช่มือไหมใช่ ใช่มือ
เมื่อวานฉันเพิ่งเก็บตรงนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ฮะ
อยากได้ไหม
ฉันละเหนื่อย
อยากได้
ทำไมมันเละเทะอีกแล้วอะลูกมันมีเพิ่งเก็บเมื่อวานอะ
อยากชูว่าใช่ไหม่
ใช ไม่ได้รู้
พี่ที่เก็บของเล่นในห้องยังครับ
เขาเล่นมาห้องไปเยอะแล้วพี่ก็เหนื่อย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 เลย
เอาด้วย เอาไม่เห็นมองไม่เห็น
เหนื่อยแล้วต้องเก็บไหมครับ
เหนื่อยเก็บมาเยอะ
ที่มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวมามีให้ป้านุชเก็บให้นะ
ที่ไหน
เดี๋ยวห้ามเอาไปทิ้งนะ
มามีไม่รู้หรอกป้านุชเขาอาจจะทิ้งก็ได้
หรือไม่ทิ้งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ที่ขอ ที่ไม่ขออยากได้
แล้วหนูจะเสี่ยงไหมล่ะ
ใช่
เสี่ยงไหมว่าป้านุชจะทิ้งหรือเปล่า ก็เสี่ยงแล้วกันเนาะเผื่อป้านุชเขาไม่ทิ้งก็ดีไปแต่ถ้าป้านุชทิ้งก็ทำใจเนาะ
ใช่
โอเคดิวนะถ้าพรุ่งนี้หาไม่เจอไม่ร้องไม่โวยวายนะลูก โอเคดิว ฉันอยากจะจัดตรงนี้คืนจริงๆ เห็นแล้วก็ถอนใจ
ตรงนี้จะมีมิกเจอร์ กับบีบี้
อืม
ตรงนี้ อะไรมาทำไม
ไปคือยัง
ทำไมอะไรมันก็ไม่มารู้เกาะเหล็กอะ
อยากได้
มามีไม่รู้ครับ
เพราะว่าอะไร
ไปแล้วเอามา
สงสัยเขาทำมาจากเหล็ก
อยาก
ใช่ไหม ตรงนี้เคยดูหน่อยเคยจะ
ไม่ได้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 ทำอย่างนี้เลยหนูก็โชว์เลยลูก
อยากได้อยากได้ เอาได้ใส่ครับโอ้หายไปไหนเพลง
เออ มันใกล้เกินไปมันใกล้เกินไป
ป้าป้าป้าหายไปไหนเพลง
มันใกล้เกินไปหนูจะโชว์หนูโชว์อย่างนี้เอออย่างนี้ได้ นี่ครับ
คัฟเวอร์ข้างนี้ดีกว่า
ทำอะไรก็บังสิ
ปังมามีที่มาดูจะ